แกเขาหล่อมากอะแกเขาหล่อมากอะเธอ
ไหนแก
ฮะ
คนไหน
นั้นน่ะโคตรหล่อเลยอะ
จริงเหรอแก
สวัสดีค่ะวันนี้พามาพบกับเบสและซิม เพื่อนรักที่ดูมีโมเมนต์ตลกตลกมุ้งมิ้ง ให้แฟนๆได้ สดใสกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งใครที่เป็นชาวเรือจะจิ้นคู่นี้ คงไม่มีหวังแล้วค่ะ เพราะว่า ซิม ชวนเบสดูหนุ่มหล่อซะแล้ว
แกเขาหล่อมากอะแกเขาหล่อมากอะเธอ
คนไหนแก
ฮะ
คนไหน
นั้นน่ะโคตรหล่อเลยอะ
จริงเหรอแก ขอเบอร์เขาให้ฉันหน่อยสิแก
ขอเบอร์ฉันไม่กล้าว่ะเธอเขาหล่อ
เธอไม่กล้าหรือว่าเธอห่วง
เธอถ่ายอะไรเนี่ย
เธอห่วงเราเหรอเธอไม่ขอเบอร์ผู้ชายให้เรา
อะไรนะ ขอเบอร์ผู้ชายเหรอ
คนไหน
พี่ครับขอเบอร์ขอเบอร์ผู้สาวคนนี้หน่อยครับ
โปรดส่งใครมารับฉันทีมาแล้วค่ะ
ถ้าอยากดูก็กดตรงนี้เลยนะครับทุกคน ไม่มาโผล่อีกแล้ววะ
จะตามซิมไปทุกที่ค่ะ
จริงเหรอแล้วเจอกันบ่อยเนอะเราอ่ะ
ไม่ดีเหรอ
อ่ะก็ดีครับ
ดีแล้วค่ะซิมต้องเจอเบสคนเดียว
โอ้โห